ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีนี้ขอกราบสวัสดีครับครับ ครับตัวนี้เจ้าวันใหม่ครับตัวนู้นเจ้าปีใหม่ครับนี่ครับ นี่ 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 ตัวนี้เจ้าวันใหม่ครับตัวนี้เจ้าปีใหม่ครับนี่ครับนี่ครับ ครับวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่มาเที่ยวบ้านก็ขอขอบพระคุณครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับคู่นี้ราคาไม่แพงครับนี่ครับ